ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ช่องพังบุญหลายทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ควานก็พามาดู บ้านของยายนะคะ บ้านของยายฝั่งนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เฉพาะฝั่งนี้ก็ ทั้งหมด 6,860 นะคะ 6,860 คะแนนนะคะ รวมทั้งไม้ทั้งสังกะสีนะคะ แล้วก็ช่างก็คนละ 500 คะแนนนะคะ ค่ะพอดีช่างทำให้ข้างนี้ก่อนนะคะ เมื่อวานช่างรีบไปเอา เขาเรียกว่าใบอะไรนะ เขาเรียกว่าใบอะไร ช่างเขารีบไปเอาเช็คนะคะ เมื่อวานเท่าแก่โทรมาให้ช่างรีบไปเอาเช็ค เพราะว่า เช็คก็จะได้รีบไปเอาคะแนนนะคะ คะแนนค่าแรงของช่างที่ทำงานก่อสร้างไว้นะคะ เมื่อวานช่างรีบไปค่ะ ก็เลยทำบ้านยายเฉพาะฝั่งนี้เสร็จฝั่งเดียวนะคะ ถ้าเมื่อวานไม่รีบกับเช็คเขาก็ทำฝั่งนี้เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ พอดีเมื่อวานเท่าแก่เขาโทรมาให้รีบไปก็เลยให้ช่างไปก่อนนะคะ ค่ะ พอวันที่เขาทำเสร็จเขาก็จะเอาเสาใหม่ขึ้นให้ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เอาค้ำไว้ก่อน แล้วค่อยเอาเสาใหม่ขึ้นนะคะ ส่วนฝั่งนี้ทำเสร็จแล้วเขาก็จะเอาของเก่าออกหมดเลยนะคะ ค่ะนี่ฝั่งนี้ช่างก็จะเปลี่ยนให้หมดเลยนะคะ วันนี้ช่างไปฉีดวัคซีนอยู่นะคะ ประมาณวันที่ 23 ค่ะ 23 ช่างถึงจะได้มาทำให้นะคะ เพราะว่าวันนี้ช่างไปฉีดวัคซีน เป็นวันที่เขานัดฉีดวัคซีนเข็ม2นะคะ ฉีดเสร็จเขาก็จะมาทำให้วันที่ 23 นะคะ 23 เขาก็จะมาทำให้ยายให้เสร็จหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเปลี่ยนออกเพราะว่าอันนี้ก็หักแล้วนะคะ โดนฝนก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ ค่ะ ก็ทำแล้วก็ดูสูงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ ค่ะ เฉพาะฝั่งนี้ทำไปทั้งหมด 6,860 คะแนนนะคะ คะแนนก็ยังเหลืออยู่นะคะ แม่ควานก็จะมาทำฝั่งนี้อีกนะคะ เมื่อวานก็จ่ายค่าช่างไป 1,000 คะแนนนะคะ 2 คน ก็รอดูว่าฝั่งนี้ช่างเขาจะเอาเท่าไหร่อีกนะคะ ค่ะแม่ควานก็ต้องขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยสมทบคะแนนทำบ้านให้กับยายบุญหลายนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆ ถ้าแม่ควานไม่มีแม่แม่ FC คอยช่วยเหลือแม่ควานก็ไม่รู้ว่าจะหาคะแนนที่ไหนมาทำบ้านให้กับยายนะคะ เพราะว่าสังกะสีอ่ะก็แพงมากเลยนะคะ แผ่นหนึ่งก็ตกไป 220 คะแนนนะคะ 12 ฟุตนะคะ สังกะสีแพงกว่าไม้อีกนะคะ แม่ควานก็เลี้ยงกับข้าวช่างเขาไปด้วยนะคะ ทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะ ค่ะยังไงเดี๋ยวแม่ควานก็จะมาแจ้งให้ทราบอีกรอบนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณแม่แม่ใจบุญทุกท่านที่ช่วยคะแนนสมทบทำบ้านให้กับยายนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ยอดด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่พรณภา ขอบคุณพี่สรยา ขอบคุณพี่เอพัชรินนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่กรด้วยนะคะ ที่ช่วยออกคะแนนทำบ้านให้กับยายนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเลยนะคะ ก็ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานะคะ ขอให้มีคะแนนเต็มกระเป๋านะคะ ไม่ขาดกระเป๋าเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะ ค่ะเดี๋ยวแม่ควานก็จะพาไปดูยายอีกรอบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญแม่ควานก็ต้องขอบคุณควานเล็กด้วยนะคะ ที่คอยช่วยเหลือแม่ควานมาตลอดนะคะ คอยช่วยเหลือครอบครัวของแม่ควานตั้งแต่แม่ควานยังไม่มีช่องเป็นของตัวเองนะคะ ก็ขอบคุณควานเล็กด้วยนะคะ ขอบคุณที่ช่วยเป็นสะพานบุญให้ด้วยนะคะ ค่ะก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคะแนน ขอบคุณที่เมตตาและเอ็นดูครอบครัวของแม่ควานนะคะ แล้วก็คุณยายบุญหลายด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะพาไปหายายบุญหลายนะคะ ดูยายบุญหลายด้วยนะคะ ค่ะนี่ก็แม่ควานพามาดูยายแล้วนะคะ ยายยังไม่ได้ไปอาบน้ำเลยนะคะ ควานน้องป้างยังไม่ตื่นนะคะ ค่ะเดี๋ยวแม่ควานก็จะพาดูแผลของยายด้วยนะคะ เอาว่าแผลของยายเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะเป็นแผลนะคะ เอาถอย เขาจะใช้หางตีอย่างเดียวเลยนะคะ มันเป็นหนอง เป็นหนอนด้านในนะคะ ยายจะเป็นแผลตรงนี้ตลอดค่ะ เพราะว่ายายชอบเอาหางตีแบบนี้นะคะ เอาหางฟาด เอาถอย เนื้อใหม่เริ่มออกมาแล้วนะคะ ยายเขาหวงมากเลยนะคะ เขาจะไม่ค่อยให้ควานดูนะคะ ตรงเนี้ย ค่ะ เดี๋ยว แม่ควานก็จะ ลองโทรถามหมอดูนะคะ ว่ามีครีมอีกหรือเปล่านะคะ แม่ควานต้องสั่งติดบ้านไว้ประจำเลยนะคะ เพราะว่ายายเขาเป็นตรงนี้ บ่อยมากเลยนะคะ บางทียาที่ใช้ทำรักษาตรงนี้มันก็จะหายากนะคะ บางทีหมอเขามาเขาก็ไม่มีนะคะ ถ้าแม่ควานจะโทรสั่งกับหมอที่อยู่แถวแถวพัทยานี่ก็แพงมากเลยนะคะ ก็จะประมาณกระปุกละเห็นควานช้างบางท่านบอกว่ากระปุกละ500กว่า บางท่านก็บอก700ก็แล้วแต่หมอแต่ละที่นะคะ เอา ยายบุญหลายเขาจะไม่ค่อยให้ดูเท่าไหร่นะคะ ต้องผูกขาหลังเอาไว้แล้วก็ให้อีกคนนึงจับหางไว้นะคะ แล้วอีกคนก็ทำแผลนะคะ เขาถึงจะให้ดูนะคะ อันนี้มันก็จะเกิดจากการที่เขาใช้หาง ฟาดไปแล้วก็จะเป็นแผลนะคะ พอเป็นแผลปุ๊บแมลงวันก็ จะไป อึใส่นะคะ ก็จะทำให้เป็นหนอนนะคะ แล้วเขาก็จะฟาดบ่อยๆ ก็จะทำให้เป็นแผลเยอะนะคะเอา ยาย ที่มึงแผลให้นี่นะ ก็จะมีขี้ผึ้งนะคะ เป็นยาเป็นขี้ผึ้งเป็นครีมนะคะ แม่ควานก็จะเอามาผสมกับเนกซันนะคะ เนกซันรักสำหรับ ฆ่าหนอนนะคะ ถ้าเราทาไปปุ๊บประมาณสัก2-3วันก็จะดีขึ้นนะคะ เนื้อเก่าก็จะเปื่อยออกมา เนื้อใหม่ก็จะงอกขึ้นมาใหม่นะคะ ก็จะดีขึ้นแล้วนะคะ ค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของแม่ควานนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ ช่วยอุดหนุนผลไม้ด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคะแนนที่แม่ๆได้ช่วยทำให้กับยายบุญหลายด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็ อีก แป๊บหนึ่งก็จะให้ควานมาเอายายไปอาบน้ำแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มจะแดดออกแล้วนะคะ ก็จะได้เอายายไปเข้าไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคะแนนจากแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณ ทุกๆท่านเลยขอบคุณควานเล็กด้วยที่คอยช่วยเหลือนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แล้วแม่ควานก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ